วันนี้นะคะมาเที่ยวที่นครนายกกันนะคะ พักที่ริมทานรีสอร์ทนะทุกคน แล้วเราก็กำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะออกไปเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ เราขับรถออกมาจากที่พักแล้วนะคะ เป็นวันที่เราจะกลับบ้านพอดีนะคะ เช็คเอาท์ออกมาแล้วก็ขับรถเข้ามาเลย ทุกคนเราจะบอกว่าวันนั้นนะฝนมันตกปล่อยๆเนาะ มันก็คือวิวดีบรรยากาศก็คือโอเคอยู่นะแม่ เราก็จะไปขับรถชมวิวกันนะคะ เรามากับครอบครัวนะคะ มาทั้งหมด 8 คนเลย ทั้งหมดก็จะมีพ่อแม่เรานะคะ พี่ชายเรา พี่สะใภ้เรา สามีเรา แล้วก็พ่อสามีเรา แล้วก็แม่ของพี่สะใภ้เราด้วยนะคะ รวมกันทั้งหมด 8 คนนะคะ ก็ไปเดินชมวิวขับรถชมวิวกันนี่โชเฟอร์มาแล้วจ้ะ อันนี้พี่ชายเรานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสามีเราเอง ก็ขับรถกอล์ฟเพื่อที่จะพาพ่อแม่นะคะ ไปขับรถชมวิวกันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ ก็เป็นบรรยากาศแบบครอบครัวนะคะ ก็สนุกมีความสุขดีค่ะ บรรยากาศดีมาก ฝนตกปล่อยๆก็ต้องมีพกร่มพกอะไรกันไปนะคะ นี่อันนี้พ่อเรากับพ่อสามีนะคะ ทุกคนดูดิบรรยากาศก็ดีนะ อันนี้ก็คือเป็นการมาครั้งแรกของเราเลยนะคะ ที่มาเที่ยวเขื่อนขุนด่านที่นี่นะคะ ก็วิวที่ให้ขับรถชมวิวก็จะมีแค่ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีจุดให้จอดถ่ายรูปนะคะ เป็นจุดๆไป นี่ ความสุขล้นเขื่อนกันไปเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือรูปที่ได้นะคะ นี่ใครผ่านมาก็ลองมาเที่ยวกันนะ